สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ ห้า สิ่งที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยรู้เกี่ยวกับแมวแมงซ์ หนึ่ง พวกมันเติบโตขึ้นบนเกาะกลางทะเลครับ พวกมันมีถิ่นอาศัยอยู่ในเกาะ Isle of Man ซึ่งชื่อแมงซ์ของพวกมันนั้นก็ได้มาจากชื่อเกาะด้วยเช่นกัน สอง แต่เกาะ Isle of Man ก็ไม่ใช่ถิ่นกำเนิดที่แท้จริงของแมงซ์ครับ ไม่มีใครรู้ที่แน่ชัดว่าต้นตระกูลของแมวนี้มาจากที่ไหนกันแน่ มีที่มาที่ไป ซึ่งที่ดูเป็นไปได้มากที่สุดนั้นก็มีอยู่สองเรื่อง อันแรกก็คือ แมวต้นตระกูลแมงซ์นั้นได้เดินทางมายังเกาะ Isle of Man พร้อมกับเรือของชาวสเปนที่ชื่อว่า Spanish Armada แต่โชคร้ายเรือของพวกเขานั้นได้อับปางลงครับ ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ทำให้แมวที่อยู่บนเรือนั้นต้องหนีขึ้นบนบกไปยังเกาะนั่นเอง อย่างที่สองก็คือ ต้นตระกูลแมงซ์นั้นได้เดินทางมาจากญี่ปุ่น ซึ่งถูกซื้อมาเพื่อใช้จับหนูในเรือขนส่งสินค้าครับของชาวฟินิเชียน และหลุดเข้าไปบนเกาะในช่วงที่แล่นเรือผ่านบริเวณนั้นครับ สาม แมวแมงซ์ยังถูกผูกเรื่องราวกับความเชื่อแปลกอีกด้วย มีนิทานปรัมปราเล่าต่อกันมาว่าสาเหตุที่แมวแมงซ์นั้นหางกุด เพราะในช่วงที่กำลังเกิดน้ำท่วมโลก แล้วโนอาห์ได้เรียกเหล่าสรรพสัตว์ขึ้นเรือ แมวแมงซ์นั้นก็ดันงีบหลับอยู่ จนเมื่อประตูเรือนั้นกำลังจะปิดลง เจ้าแมวแมงซ์ก็สะดุ้งตื่นครับ และก็รีบกระโดดขึ้นเรือไปอย่างทันท่วงที แต่พลาดไปนิดหน่อยตอนที่หางของมันนั้นถูกประตูเรือทับไปทำให้หางขาด และก็สั้นกุดดังปัจจุบันครับ และก็ยังมีความเชื่อว่าแมวแมงนั้นเป็นแมวที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมวกับกระต่ายด้วย ซึ่งหากพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ สี่ หางที่สั้นกุดของแมงนั้นเกิดจากการผสมร่วมสายพันธุ์ นานกว่าศตวรรษครับที่แมวแมงนั้นอาศัยอยู่ในเกาะ Isle of Man โดยไม่ได้พบเจอเพื่อนร่วมตระกูลสายพันธุ์อื่นเลย ทำให้พวกมันนั้นต้องผสมพันธุ์กันเองอยู่กันแบบนั้น ทำให้เกิดยีนกลายพันธุ์ส่งต่อให้เกิดกระดูกสันหลังที่ผิดรูปร่างครับ และทำให้หางนั้นสั้นไปด้วย คล้ายๆกับมนุษย์ที่หากมีลูกกันในเครือญาติ ก็มีโอกาสที่เด็กนั้นจะเกิดมามีความพิการมากกว่าปกติ ห้า หางของแมงนั้นถูกแยกออกเป็นสี่แบบครับ แบบที่หนึ่งเรียกว่ารัมปี้หรือว่าไม่มีหางเลย แบบที่สองเรียกว่ารัมปี้ไลเซอร์หรือว่าหางออกเป็นก้อนเล็กๆ แบบที่สามเรียกว่าสตัมปี้ลักษณะหางนั้นจะยื่นออกมาเล็กน้อยเหมือนกับตอไม้ครับ แบบที่สี่เรียกว่าลองจี้ก็คือมีหางยาวเหมือนแมวปกตินั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ห้า สิ่งที่คุณนั้นอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับแมวแมงซ์ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และใครรักน้องก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ